Now please feel free to start lining up to watering the newlyweds. This must be a very strange from the European ways of weddings. Now you can start lining up. And after you finish the water pouring ceremony, you can just go ahead to the lunch, which will be served around the place. นะครับหลังจากที่ รดน้ำนะครับรดน้ำสังเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะร่วมรับประทานอาหาร ร่วมกันได้นะครับ ที่บริเวณรอบๆศาลานะครับ จะมีบูธอยู่นะครับ ตรงนี้นะครับก็คือสามารถที่จะ รับประทานอาหารได้เลยนะครับ ตรงนี้เราจะเปิดบูธแล้วนะครับ แล้ว นะครับถ้ายังอยู่นะครับ เดี๋ยวเราอาจจะมีการนะครับเรียนเชิญมาถ่ายรูปหมู่อีกทีนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยแถวค่อนข้างที่จะยาวเหมือนกันนะครับ
แน่นมาก
แน่นมากนะครับ เรียกว่าพก ความสุขนะครับ ความสุขแล้วก็ความหวังดีความยินดีมาเต็มเปี่ยมเลยนะครับ
ความยินดี
ที่จะมารดน้ำสังให้กับคู่บ่าวสาว
นอกจากหนุ่ม 11 และสาว 11 แล้วนะคะ ก็ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะ ร่วมกันนะคะ รดน้ำสังให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้วยค่ะ
ตรงนี้นะครับอยากจะขอสัมภาษณ์ความรู้สึกคุณแม่นิดนึงว่าเป็นยังไงบ้างครับ <laughs> คุณแม่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับพอดีรู้สึกยังไงบ้างครับที่เห็นลูกสาวน้องนั่งอยู่ตรงนั้นทำให้นึกถึงตัวเองสมัยตอนเด็กๆหรือเปล่าครับ ไม่คุณแม่บอกไม่นึกถึงเลยนะครับ ดีใจไหมครับคุณแม่ ดีใจมากๆนะครับ ครับเหมือนคุณแม่บอกว่าเหมือนกับไปเดินป่าแล้วนะครับ ซึ่ง